くだらない話は思いつくのに。
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และอยู่กับพวกเราเหมือนเดิม Countdownkun แล้วก็อยู่กับผมโอตะบอยนั่นเอง
และอยู่กับผมคุง
วันนี้จะมาพูดเรื่องอะไร
สิบอนิเมะแนวรักโรแมนติกที่ดูแล้วต้องเขินตามมากพากย์ไทย เอ็กซ์ ทู
โดยพวกเรานั้นก็มีความตั้งใจที่จะทำแนะนำอนิเมะพากย์ไทย แต่ถ้าพูดว่าพากย์ไทยแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้างเกินไป เราก็เลยจะแบ่งเป็นแต่ละแนวไป ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดกันที่อนิเมะแนวโรแมนติก เอ็กซ์ ทู เพราะเนื่องจากว่า เอ็กซ์ วัน น่ะเราก็เคยทำไว้แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็มุมบนขวามือเลย และที่เราทำแนะนำอนิเมะพากย์ไทยขึ้นมานั้นก็เพื่อที่จะบอกว่าในปัจจุบันนั้นอนิเมะเรื่องไหนเนี่ยมีพากย์ไทยกันแล้วบ้างนี่กูเอาจริงอะเนี่ย
ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยและถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
และเพื่อไม่เสียเวลาก็ไปเขาเดากันเลยว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง
มาเริ่มกันเลยที่สิบโลตาบอย
เรื่องที่สิบเนี่ยคือเรื่อง Kaguya-sama Love is War นั่นเองนะ หรือชื่อไทยก็คือสารภาพรักกับคุณ Kaguya ซะดีๆซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะมีทั้งหมด สาม ภาคแล้วก็มี The Movie อีกหนึ่งที่อนิเมะเรื่องนี้ก็จะเหมาะสำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่พระเอกกับนางเอกนั้นก็ดูเหมือนว่าจะมีใจให้กัน แต่ก็จะไม่ยอมสารภาพกันสักทีเฮ้ยหงุดหงิดเว้ยส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคณะกรรมการนักเรียน ที่ก็จะมีประธานนักเรียนหนุ่มที่มีชื่อว่าชิโรงาเนะมิยุกิและรองประธานสาวสุดน่ารักและก็โคตรรวยและเธอคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าชิโนมิยะคังุยะที่ทั้งสองฝ่ายนั้นต่างก็มีใจให้กัน ซึ่งมันก็ดูเป็นอนิเมะแนวโรแมนติกคอมเมดี้ธรรมดาธรรมดาแต่มันมีประเด็นไงตรงที่ว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยก็จะมีคติประจำใจเป็นของตัวเองที่ว่าความรักนั้นก็เปรียบเสมือนสงครามที่ถ้าใครจะสารภาพรักหรือว่าตกหลุมรักก่อนเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายแพ้ไปแล้วก็จะกลายเป็นไออ่อนไอกระจอกโหยขี้แพ้กลับบ้านไปเลยเย่มันก็เลยทำให้เรื่องความรักของทั้งสองคนนั้นไม่คืบหน้าเลยก็มัวแต่ดูเชิงกันในเวนเพราะเนื่องจากว่าต่างคนต่างก็อยากจะให้อีกฝ่ายสารภาพรักก่อน มันก็เลยทำให้เกิดความเข้าใจผิดขึ้นมาอยู่บ่อยครั้ง นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเหล่าเพื่อนพ้องของพวกเขาด้วยนะ ที่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยช่วยเรื่องความรักสักเท่าไหร่ มักจะส่งเสริมเรื่องความฮาชิตก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ก็จะมีความฮาและก็ปนความรักไปด้วย และแถมตัวเอกของเรานั้นก็ปากไม่ตรงกับใจเลย แล้วประเด็นคือมันเป็นทั้งสองคนเลย แต่ก็ทั้งคู่ก็จะมีโมเมนต์หวานๆให้เราเห็นกันอยู่เฮ้ยก็จะจัดกันแล้วอะ
โอ้ยยัง ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้พากย์ไทยก็สามารถหารับชมได้ในบิลลี่บิลลี่ มาต่อกันเรื่องที่เก้า
เรื่องที่เก้าเนี่ยคือเรื่อง Taishou Otome Otogibanashi นั่นเอง หรือชื่อไทยก็คือเรื่องเล่าของสาวน้อยยุคไทโช ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ก็จะมีความดราม่าปนอยู่หน่อย ที่ชีวิตของพระเอกของเรานั้นก็ค่อนข้างที่จะน่าสงสารเลยทีเดียว เพราะเนื่องจากพระเอกของเรานั้นแขนข้างหนึ่งของเขาเนี่ยมันใช้การไม่ได้ สงสัยเพราะว่ามันเหนื่อยอ่ะแถมตัวเขานั้นก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับของครอบครัวอีกต่างหากโหยสวยจริง แต่ถึงชีวิตเขาจะรันทดแบบนี้ ก็ยังมีสาวน้อยคนหนึ่งที่จะเข้ามาดูแลตัวเขาอย่างจริงใจและใจจริง ส่วนเรื่องราวก็จะเกิดขึ้นในยุคไทโชที่ สิบเอ็ด ซึ่งก็เป็นยุคสมัยในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น ที่ก็จะอยู่ในปีคศ หนึ่งพัน เก้าร้อยยี่สิบสอง แล้วก็จะเป็นเรื่องราวของลูกชายคนที่สองของตระกูลที่ร่ำรวย โดยเขาคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าทามาฮิโกะ และเขาคนนี้เนี่ยก็มีชีวิตที่น่าเศร้าอย่างที่กล่าวไปข้างต้น เพราะเนื่องจากว่าเขานั้นสูญเสียคุณแม่แล้วก็แขนขวาของเขาไปเพราะอุบัติเหตุ แถมเขานั้นยังถูกพ่อไล่มาอยู่ที่บ้านกลางภูเขาลึกอะโอ้โหคิดดูจิตใจทำด้วยอะไรอะจนมีวันหนึ่งก็ได้มีเด็กสาวน่ารักคนหนึ่งโดยเธอคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่ายูซุกิที่เธอนั้นก็เป็นคนที่ใสซื่อและร่าเริงได้มาโผล่ที่หน้าบ้านของพระเอกในขณะที่พระเอกของเรานั้นกำลังท้อแท้กับชีวิตนะและยูซุกิเนี่ยก็ได้มาทำหน้าที่เป็นคนรับใช้ส่วนตัวและก็พ่วงด้วยตำแหน่งคู่มั่นที่ถึงแม้ว่าในตอนแรกพระเอกของเรานั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยสนใจแล้วก็คิดว่าเฮ้ยไม่ต้องมาสงสารกูสมเพชกูใช่ไหมล่ะเฮ้ยดูถูกกูอ่ะแต่ด้วยความใส่ซื่อของยูซุกิที่เธอนั้นพยายามดูแลพระเอกจากใจจริงมันก็เลยทำให้ทามาฮิโกะนั้นเริ่มซึ้งใจแล้วก็อยากจะขอบคุณยูซุกิจากใจจริงที่ก็จะเป็นเรื่องราวของคุณชายตกอับที่ได้พบกับหญิงสาวไร้เดียงสาแล้วก็จะเกิดเป็นเรื่องราวความรักที่อบอุ่นอ่อนโยนก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวโรแมนติกที่ก็จะมีความดราม่านั้นปนอยู่แต่เรื่องราวโดยรวมเนี่ยก็อบอุ่นใช้ได้เลย
ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหารับชมได้ในรูปแบบของพากย์ไทยใน ไอชีอี มาต่อกันเรื่องที่แปดกันเลย
เรื่องที่แปดแน่คือเรื่อง Tonikaku Kawaii นั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือจะยังไงภรรยาของผมก็น่ารักก็ถ้าพูดถึงอนิเมะแนวโรแมนติกเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะที่จะไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้เพราะปัจจุบันอนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหาดูได้รูปแบบของพากย์ไทยด้วยแถมซีซั่นสองก็ได้มาแล้วด้วยนะส่วนเรื่องราวในภาคแรกนั้นก็จะกล่าวถึงเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เขาคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่ายูสกินาสะโดยเขานั้นก็ได้หลงรักสาวสวยที่ได้พบตั้งแต่แรกเห็นนั่นก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องตัดสินใจว่าจะไปขอไลน์สักหน่อยแต่นาสะเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูเลยว่าบนถนนนั้นมันมีรถมันก็เลยทำให้ตัวเขานั้นไปบวกกับสิบล้อเข้าให้แต่ว่าด้วยเหตุผลบางอย่างเนี่ยมันรอดมาได้ยังไงก็ไม่รู้มันเลยยิ่งทำให้เขานั้นต้องตัดสินใจที่จะขอช่องทางติดต่อกับเธอคนนี้สักหน่อยไหนๆก็เจ็บตัวละเลยทำให้เขานั้นตัดสินใจที่จะสารภาพรักกับเธอไปและสาวที่นาสะไปสารภาพรักเนี่ยก็ดันตกลงด้วยแล้วเธอก็จะยอมแต่งงานกับนาสะเมื่อเขาพร้อมด้วยนะโอ้โหมันจะเกินไปไหมจนเมื่อนาสะอายุครบสิบแปดขวบหญิงสาวคนนี้เนี่ยก็ได้ปรากฏตัวที่บ้านของเขาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับจดทะเบียนสมรสโอ้ยน่าจะจัดกันอีกแล้วอะและเรื่องราวชีวิตประจำวันของคู่สามีภรรยาก็ได้เริ่มต้นขึ้นและในส่วนของซีซั่นที่สองนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาถึงนี่ก็หวานกันซะแล้วก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ก็อย่างที่บอกไปว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็จะจัดกันให้แต่ต้นแล้วก็เป็นอีกเรื่องนึงนะที่พระเอกของเรานั้นก็เป็นคนดีของสังคมส่วนนางเอกในความน่ารักนี่ก็ให้สิบเต็มแล้วก็เป็นอีกเรื่องนึงเลยที่แต่ละฉากเนี่ยก็หวานจนบาดตาบาดใจเหี้ยทำร้ายกู
ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้พากย์ไทยก็สามารถหารับชมได้ใน Bilibili ไปต่อกันเรื่องที่เจ็ด
เรื่องที่เจ็ดนั่นก็คือเรื่อง Ride Your Wave นั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือคำสัญญาปาฏิหาริย์รักสองโลกอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวโรแมนติกดราม่าที่จะเกี่ยวกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติโดยที่พระเอกของเรานั้นถึงแม้ว่าเขาจะตายไปแล้วเขายังปรากฏตัวออกมาทุกครั้งที่นางเอกขอความช่วยเหลือเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ไรสัตว์ที่อนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะ movie หรือก็คือเป็นตอนยาวตอนเดียวจบส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของหญิงสาวที่รักการโต้คลื่นโดยเธอคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าฮินาโกะและเธอก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองที่ติดชายทะเลจนมีวันหนึ่งหอพักที่เธออาศัยอยู่นั้นเนี่ยก็ได้เกิดเหตุไฟไหม้เฮ้ยอันตรายเกินแต่เหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้มันก็ทำให้เธอได้พบกับมินาโตะหนุ่มนักดับเพลิงประจำเมืองที่เปิดตัวออกมาอย่างเท่พร้อมทั้งเสียงกรีดร้องของประชาชนที่เดือดร้อนจากเหตุไฟไหม้และเขาก็ออกมาพร้อมกับช่วยนางเอกอย่างใจเย็นและทั้งสองคนนี้ก็ได้ตกหลุมรักกันหลังจากนั้นไม่นานไอมินาโตะเนี่ยก็ได้เสียชีวิตไปเพราะเนื่องจากความห้าวส่วนบุคคลที่ตัวเขานั้นโตขึ้นก็ยังไม่คล่องแต่ใจเนี่ยก็อยากจะออกไปเล่นไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยมันเลยทำให้ฮินาโกะหรือว่านางเอกของเรานั้นเสียใจเป็นอย่างมากกับการจากไปของมินาโตะด้วยความโง่เง่าของเขา
แต่มันก็ดีเหมือนกันนะครับน้องๆ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกล้าที่จะเริ่มกล้าที่จะเสี่ยงเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นได้
แต่ถ้ามึงจะเสี่ยงแล้วมันตายห่าขึ้นมาเนี่ยมันจะคุ้มไหมไอ้เวรแต่หลังจากการจากไปของมินาโตะไม่นานมินาโตะเขาก็ได้ปรากฏตัวออกมาให้เห็นในน้ำทุกครั้งที่ฮินาโกะได้ร้องเพลงหรือว่าฮัมเพลงที่ทั้งคู่นั้นชอบร้องด้วยกันและถ้าเกิดว่าถามว่าฮัมเพลงเนี่ยคือยังไงก็มันก็จะประมาณนี้นะ <laughs> แต่ในขณะที่ทุกคนรอบข้างนั้นต่างก็เดินไปข้างหน้าเพราะว่าเราได้จะจมอยู่กับอดีตไม่ได้นะแต่ฮินาโกะหรือว่านางเอกของเรานั้นก็ยังจมอยู่กับเรื่องที่พระเอกหรือว่ามินาโตะเนี่ยได้จากเธอไปแล้วและความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่พระเอกของเรานั้นก็อยู่ในน้ำจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยก็ต้องไปติดตามชมกันแล้วตัวเหี้ยอะไรอยู่ในน้ำก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวโรแมนติกดราม่าที่พระเอกกับนางเอกนั้นก็จะมีความผูกพันที่ลึกซึ้ง
และอนิเมะเรื่องนี้พากย์ไทยก็สามารถหารับชมได้ใน เอ ไอ เอส Play มาต่อกันเรื่องที่หกเลยโอตาบอย
เรื่องที่หกเนี่ยคือเรื่อง Horimiya นั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือสาวมั่นกับนายมืดมนซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ในโรงเรียนที่ตอนจบนี่ก็เออก็จะจัดกันแล้วและความหวานนี่ก็แน่นอนนะเต็มสิบเนี่ยเอาไป เก้าจุดแปดเจ็ดหก ส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของสาวมัธยมปลายสุดฮอตในโรงเรียนที่ตอนเธออยู่โรงเรียนนั้นก็จะเป็นคนที่ perfect สดใสร่าเริงและเธอคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าโฮริแต่พอเธอกลับบ้านนั้นก็จะกลายเป็นสาวเฉ่มที่ต้องมาทำงานบ้านคอยดูแลเด็กแล้วก็แต่งตัวธรรมดาธรรมดาไอเด็กที่ว่านี่คือน้องชายมันนั่นแหละจนมีวันหนึ่งเธอก็ได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะคล้ายเธอแต่ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นความคล้ายที่ตรงข้ามกันเลยเพราะว่าไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยพออยู่โรงเรียนเขาก็ใส่แว่นแล้วก็ทำตัวติ๋มไปวันๆแต่พอเขาได้ออกนอกรั้วโรงเรียนเท่านั้นแหละโอ้โหแม่งเป็นคนละคนเลยเขาก็จะแต่งตัวให้ดูหล่อเหลากลายเป็นหนุ่มเนื้อหอมพร้อมกับมีรอยสักสุดจุกกรูของเขาจนสุดท้ายเนี่ยทั้งเธอและเขาก็ได้แชร์ความลับของกันและกัน มันแชร์กันยังไง AirDrop ไอสัตว์โดยพวกเขาก็ได้เริ่มพูดคุยกันแล้วก็เริ่มสนิทกันมากขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยพระเอกของเราก็ยังสนิทกับน้องชายของนางเอกที่มีชื่อว่าโซตะ แล้วก็ใช้จุดนี้แหละในการเข้าเข้าออกบ้านของโฮริหรือว่านางเอกของเราเป็นว่าเล่นเฮ้ยไอหนุ่มนี่มันร้ายก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวโรแมนติกที่พระเอกกับนางเอกก็จะมีมุมหวานๆกันแถมนางเอกก็อยากจะเก็บพระเอกไว้คนเดียวเลยไม่แบ่งเพื่อน
ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหารับชมได้ในป๊อป Prime Video แล้วก็ไอฉีอี้แน่นอนว่าเป็นพากย์ไทยด้วย ก็มาต่อกันเรื่องที่ห้ากันเลย
เรื่องที่ห้าเนี่ยคือเรื่อง The Garden of Words นั่นเอง หรือชื่อไทยก็คือยามสายฝนโปรยปลาย The Movie ถึงอนิเมะเรื่องนี้นั้นจะเป็นอนิเมะ movie แต่ก็มีความยาวเพียงแค่ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้น ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกผลงานหนึ่งของอาจารย์มาโคโตะชินไคที่ไหนๆซูซูเมะก็จะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วเนี่ยเราก็ต้องพูดถึงอนิเมะเรื่องนี้กันสักหน่อย แล้วก็แน่นอนว่าอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อย่างฝนตก เพราะในวันที่ฝนตกยามเช้ามันก็ทำให้ทั้งสองคนได้พบกัน เลยได้เกิดเรื่องราวที่มีความโรแมนติกดราม่าขึ้นมา ส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของหนุ่มมัธยมปลายที่เขานั้นอาศัยอยู่กับแม่และพี่ชาย โดยเขาคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าทาคาโอะอากิซุกิที่เขานั้นก็มีความฝันอันยิ่งใหญ่โดยการเป็นช่างทำรองเท้าผู้หญิง และในช่วงฤดูฝนเขาก็มักจะโดดเรียนในช่วงเช้า โดยทาคาโอะนั้นเขาก็มุ่งหน้าไปยังสวนสาธารณะขนาดใหญ่ เพื่อที่จะไปนั่งสเก็ตแบบรองเท้า ซึ่งเขานั้นก็จะไปนั่งที่ศาลาเล็กๆ แล้วก็จะเป็นเวลาเดียวกันกับหญิงสาววัยทำงาน ที่เธอนั้นก็กำลังดื่มเบียร์คู่กับช็อกโกแลต แต่ทั้งสองก็ไม่ได้พูดคุยกันจนเมื่อฝนหยุดตกหญิงสาวก็ได้เหลือบไปเห็นชื่อโรงเรียนบนสมุดสเก็ตภาพของทาคาโอะมาเลยทำให้เธอนั้นนึกไอเดียที่จะบอกลาทาคาโอะด้วยความจริงใจด้วยกลอนที่ก็จะทิ้งไว้เป็นปริศนาก่อนจากไปว่าเสียงฟ้าร้องดังทั่วฟ้าท้องนภามืดครึ้มไร้หยาดฝนเพียงคู่อาจโปรยปลายในบัดดลประชาชนจะอยู่สุขได้อย่างไรเฮ้ยตอนท้ายนี่มันใช่เหรอวะมันก็เลยทำให้ทาคาโอะของเรานั้นก็มองว่าโอ้โหชัดเลยผู้หญิงคนนี้เนี่ยสเปคแต่งกลได้เฉียบอย่างกับสุนทรภู่จนในครั้งต่อๆมาทั้งสองคนก็ได้เริ่มพูดคุยกันและสนิทกันถึงขั้นที่ว่าทั้งสองคนก็จะรอคอยในเช้าวันที่ฝนตกเพื่อที่จะได้มาพบกันที่ศาลาแห่งนั้นก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวโรแมนติกที่ก็จะมีความดราม่าปนอยู่แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นการจบที่ลงตัวเลยนะ
ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้แบบพากย์ไทยและซับไทยเนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบถูกลิขสิทธิ์เนี่ยสามารถหารับชมได้ที่ไหน มาต่อกันเรื่องที่สี่เลโอตาบอย
เรื่องที่สี่นะคือเรื่องโจเซ่โตโทราโตซากานะทาจินั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือโจเซ่กับเสือและหมู่ปลาซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นอนิเมะ movie ที่ก็จะเป็นแนวโรแมนติกที่มีความดราม่าปนอยู่ด้วยแถมอนิเมะเรื่องนี้ก็ยังเป็นอนิเมะที่มีความหมายที่ดีอีกต่างหากโอ้โหมันจะดีเกินส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของหญิงสาวที่ใช้ชีวิตอยู่บนเก้าอี้วีลแชร์โดยเธอนั้นเนี่ยก็มีชื่อว่าโจเซ่แถมเธอนั้นก็เป็นคนที่ชอบวาดรูปและก็อ่านหนังสือเป็นงานอดิเรกจนมีอยู่วันหนึ่งเธอก็มีโอกาสได้พบกับซูเนโอะโดยเขานั้นก็เป็นนักศึกษาด้านชีววิทยาทางทะเล ที่ในตอนแรกทั้งสองคนก็จะดูเหมือนว่าไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ ก็ตบตีกันเป็นว่าเล่นไปซุ้มนู้นทีซุ้มนี้ที แล้วก็มีสมาชิกคำหามอยู่เป็นนักเพาะกาย แล้วก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ซึเนโอะนั้นต้องมาทำหน้าที่ดูแลโจเซ่ โดยโจเซ่นั้นก็เริ่มที่จะเปิดใจมากขึ้นเรื่อยๆ แถมเธอก็มีความฝันที่จะออกไปสู่โลกกว้าง ซึ่งการมีไอซึเนโอะที่มาคอยดูแลเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียว และมันก็ทำให้เธอนั้นมองเห็นความหวังในการมีชีวิตต่อไป ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวโรแมนติกที่มีความดราม่า แต่ถึงอย่างนั้นอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จบดีและมีความหมายกินใจเฮ้ยซึ้ง
แน่นอนว่าพากย์ไทยก็สามารถหารับชมได้ใน True ไอ ดี แล้วก็ Netflix มาต่อกันเรื่องที่สาม
เรื่องที่สามเนี่ยคือเรื่อง Sono Bisque Doll wa Koi wo Suru นั่นเอง หรือชื่อไทยก็คือหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์ก็ถ้าจะนึกถึงอนิเมะแนวโรแมนติกในโรงเรียนที่ก็จะใหม่ขึ้นมาหน่อยอนิเมะเรื่องนี้หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะชอบกัน แถมเรื่องนี้ก็มีในรูปแบบของพากย์ไทยแล้ว ก็ถ้าใครชอบอนิเมะที่พระเอกของเรานั้นเป็นหนุ่มซื่อๆแถมยังเป็นคนดีของสังคม และนางเอกที่เป็นสาวแก้วสุดสวยที่มาพร้อมกับความร่าเริงที่มีอยู่ในตัว ก็น่าจะถูกใจกันไป ในสายคอสเพลย์เนี่ยก็ไม่ควรพลาดเลย ส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของหนุ่มมัธยมปลาย โดยเขานั้นมีชื่อว่าโกโจวาคานะ ที่เขานั้นก็จะมีเป้าหมายเป็นช่างทำใบหน้าของตุ๊กตา แถมเขาก็ยังเป็นคนที่จริงจังด้วยเพราะก็เอาจริงทุ่มสุดตัวอยู่กับการทำตุ๊กตา มันก็เลยทำให้เขานั้นมีเพื่อนไม่มากนัก แต่เขาก็จะมีโอกาสได้พบกับสาวสวยคนหนึ่งที่เธอนั้นก็เป็นคนดังประจำห้อง และเธอก็มีชื่อว่าคิตากาวะมาริน และมารินเนี่ยเธอก็ได้มีโอกาสได้รู้ว่าพระเอกของเรานั้นตัดชุดให้ตุ๊กตาเป็นว่ะ เธอก็เลยขอร้องให้พระเอกนั้นตัดชุดคอสเพลย์ให้เธอหน่อยเพราะเธออยากคอสเพลย์ใช่เรื่องไหมเนี่ยไอ้มาริน ที่ในตอนแรกพระเอกของเรานั้นก็บอกได้เลยว่าเขาเนี่ยคงไม่ไหวหรอก เพราะเขานั้นปกติก็ตัดชุดให้ตุ๊กตาไง แต่มาตัดชุดคอสเพลย์ให้คนเนี่ยมันใช่เรื่องไหม แต่ในใจลึกๆเนี่ยเขาก็อยากจะช่วยเพราะว่าเขาเป็นคนดีของสังคมเนี่ยเห็นคนเดือดร้อนเนี่ยมันไม่ได้ และแถมมันก็เป็นโอกาสที่เขาจะได้เริ่มพูดคุยกับผู้คนได้ โดยเฉพาะกับสาวๆเนี่ย และความสัมพันธ์ระหว่างโกโจและมารินเนี่ยก็มันชักจะเริ่มเกินเพื่อนขึ้นเรื่อยๆแล้วไหม ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวโรแมนติกในโรงเรียน แล้วก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวงการคอสเพลย์ด้วยเนี่ยก็ไม่ควรพลาดเลยอนิเมะเรื่องนี้ คือมันจะเย็บกันแล้วอะเย็บผ้าไงเพราะมันเป็นหนุ่มเย็บผ้า
และอนิเมะเรื่องนี้พากย์ไทยก็สามารถหารับชมได้ใน Bilibili มาถึงเรื่องที่สองแล้ว
เรื่องที่สองเนี่ยคือเรื่องอิจิราไนเดะนางาโทโร่ซังนั่นเองนะ หรือชื่อไทยก็คือยายตัวแสบแอบน่ารักนางาโทโร่ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะมีทั้งหมดสองภาคเลย โอ้โห เต็มๆ แล้วก็จะได้ดูความน่ารักสดใสกันไปเต็มๆ เพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยไม่มีความดราม่าเลย เพราะว่าเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ก็จะเป็นเรื่องราวระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้อง ส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของไอ้หนุ่มคนหนึ่งที่เขานั้นจะอยู่ชมรมศิลปะ แต่เขาก็จะมีรุ่นน้องที่ชอบกลั่นแกล้งเขาอยู่เป็นประจำ และเธอคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าฮายาเซะนางาโทโร่ โอ้โห สวยจริงไอ้แว่น ขนาดรุ่นน้องยังไม่เคารพเลย และส่วนสาเหตุที่ทำให้นางาโทโร่หรือว่ารุ่นน้องของเขานั้นชอบแกล้งเนี่ย เพราะว่าเธอนั้นเนี่ยจะได้เห็นปฏิกิริยาของรุ่นพี่เวลาถูกเธอแกล้งนั่นเอง แต่จริงๆเรื่องในใจได้แอบคิดอะไรอยู่หรือเปล่า และเรื่องราวก็จะเป็นการหยอกล้อระหว่างทั้งสองคนที่ก็จะมีฝ่ายหนึ่งเนี่ยสนุกอยู่คนเดียว ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็น่าสงสารจริงๆเลย โดนแกล้งอยู่ตลอดและแกล้งคนเดียวไม่พอ ไปเจอเพื่อนรุ่นน้องก็โดนเพื่อนรุ่นน้องแกล้งอีกต่างหาก แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีแอบหวานอยู่เหมือนกันนะเพราะรุ่นน้องในบางครั้งเนี่ยเธอก็แกล้งเองแล้วก็เขินเองอีกต่างหาก ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวโรแมนติกคอมเมดี้ในรั้วโรงเรียน ที่เป็นเรื่องราวระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง ที่แต่ละตอนเนี่ยก็ดูสนุกดูเพลินและก็น่ารักมากอีกต่างหาก
อนิเมะเรื่องนี้พากย์ไทยในส่วนของภาคแรกก็จะสามารถหารับชมได้ในไอชีอีและในส่วนของพากย์ไทยในภาคที่สองก็ไปโจ๊กกันได้ใน YouTube Aniwan Thailand มาถึงกันเรื่องสุดท้ายและเรื่องที่หนึ่ง
เรื่องที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่องโคโอริโซคุเซดันชิโตคูนันโดเรียวโจชินั่นเอง หรือชื่อไทยก็คือบริษัทลุ้นรักหนุ่มหิมะกับสาวสุดคูลซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ก็จะมีความแฟนตาซีด้วยนะ แถมเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในวัยทำงาน ที่พระเอกของเรานั้นก็จะเป็นหนุ่มหล่อที่ดูเหมือนว่าจะเป็นคนใสซื่อ ส่วนนางเอกนั้นก็เป็นคนนิ่งๆ แต่ก็มีความอ่อนโยนนะ ส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของหนุ่มสาววัยทำงานคู่หนึ่ง ที่ฝ่ายชายเขาก็จะเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากสาวหิมะ โดยเขาคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าฮิมุโระ ส่วนของฝ่ายหญิงเนี่ยก็จะเป็นมนุษย์ธรรมดา แต่เธอเนี่ยก็เป็นคนที่อ่อนโยนและค่อนข้างที่จะไม่เหมือนใคร และเธอคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าฟูยุสกิ ที่ทั้งสองคนนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมงานกัน ถ้ามองดูผิวเผินทั้งคู่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคู่หนุ่มสาวที่ดูคูลๆเฮ้แต่พอเป็นเรื่องของความรักแล้วเนี่ย ทั้งสองคนนี้ก็กลับไม่เอาไหนเอาซะเลย ทางฮิมุโระคุงเนี่ยก็ได้จะเก็บความชอบที่มีต่อฟูยุสกิเอาไว้ในใจ ส่วนทางฟูยุสกิเองนั้นก็เป็นคนที่มีความรู้สึกช้า ที่ก็จะไม่ค่อยรู้ใจตัวเองสักเท่าไหร่ใช้ได้ และนอกจากนั้นก็ยังมีเหล่าเพื่อนร่วมงานที่จะคอยช่วยเหลือหรือเป็นภาระก็ไม่รู้ แต่ยังไงเนี่ยเขาก็ยังเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ แถมก็ยังมีเหล่าคู่รักอีกหลากหลายคู่ให้ไปเลือกชม แจ่มเกิน ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวโรแมนติกคอมเมดี้ในวัยทำงาน ที่ก็จะมีความแฟนตาซีตรงที่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีคนที่ไม่ใช่คนธรรมดาด้วยนะ ก็อย่างเช่นมีลูกหลานของจิ้งจอกเก้าหาง นกฟีนิกซ์เพลิง และบุดด้าด้วย
ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถหารับชมพากย์ไทยได้ใน Ani-One Thailand และอนิเมะพากย์ไทยคลิปต่อไปจะเป็นแนวไหนเนี่ยก็ต้องมารอชมกันสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องลาไก่
บ๊ายบายครับ Happy Birthday.